สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนวันนี้หล่าพากินพาพี่น้องมากินตำหอยเด้อจ้าเด้อหอยมื้อนี้เฮาก็จะมีหอยแครงมีหอยนางรมจ้าผักเครื่องเคียงมื้อนี้เฮาก็มีใบสลัดมีแรดิสแล้วก็มีมะระขี้นกมียอดผักขานะพี่น้องจ้าเป็นกำลังใจให้หล่าพากินในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้องสามารถติดตามอิหล่าสองแฟนเพจนี้ได้จ้ามาจ้ามา บอกเลยจ้าว่าว่าไปตรงเกงปากพี่น้อง น้ำลายไหลจ้ะ มาเด้อมาเด้อ มาเด้อจากคุณแม่คุณป้าคุณยายคุณลุงพี่ป้านาอาน้องๆพี่ๆทุกคนนะคะมาสดมาซวงน้ำกันจ้า อือหือ แซ่บคักพี่น้อง นัวมาก โอ้ย เผ็ดจ้ะมื้อนี้ใส่อ่า สามสิบหน่วยเด้อจ้ะเด้อ พริกแห้งจ้ะ บักแรดิส อืม ช่วงนี้กะเฮ็ดคลิปตายามมื้อแลงจ้ะ ห้าโมงแลง เป็นข้าวแลงไปเลยจ้ะ อืม หอยนางรมจ้ะ อืม อยากกินสายบัวแห้งๆ หาซื้อท่านได้อยู่ อืม แซ่บๆจ้ะพี่น้อง โอ้ นัวคัก เห็นบ่พี่น้อง สี สีน้ำตำ บ่เค็มเด้จ้ะ มันนัวพี่น้อง แซ่บหอม สดไปพร้อมๆกันกับหอยนางรมเลยจ้ะ อื้อหือ ผักขาบ้านจ้ะ แซ่บ อืม เหม็นบ่ขิวจ้ะ อืม บักแรดิส โอ้ สวง เฮ็ดงานมาเมื่อยมานะพี่น้อง ได้ซดแนวแซ่บๆแนวส่วงๆแบบนี้นะพี่น้องจ๋า ถ้าผู้ใดอยากแซ่บอยากนัวเด้อพี่น้อง อีหล่าแนะนำเลยจ้ะ ใช้น้ำปลาร้าเทพธิดาสองสูตรนี้เท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ ตำผสมกันฝาขาวนี่หนึ่งช้อนโต๊ะ ฝาเหลืองนี่หนึ่งทัพพีเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ร่วมกันจะได้ทั้งความเข้มข้นแล้วก็ความหอมนวลนัวเด้อพี่น้อง อู้ลวกค่ะค่ะ สดบาดใดกะแซ่บกะนัวเด้อพี่น้อง ตำบ่นายตำขึ้นโคกขึ้นเครื่องเด้อจ้าเด้อ แพ็คคู่นี้ราคาเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น ถ้าผู้ใดสนใจ อยากจะลองชิมในรสชาติเดียวกันแบบอิหล่าพากิน อิหล่าตึงลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้อยู่ใต้คลิปจ้า หอยไหม หวานหวาน อืม ยุ้มอร่อยแบบที่นี่ อืม อืม แซ่บ ไปนำกันจ้ะ ผู้ใดมักกินบักเขือเทศนี่สะอ้อนสะออนเด้อพี่น้องเด้อ อิหล่าพากินนี่ บ่ค่อยมักกินบักเขือเทศ รู้สึกว่ามันอีเลียแหม ภาษากลางสิเปรียบเทียบว่าหยังมันเลี่ยนติพี่น้อง นั่นล่ะถ้าผู้ใดกินได้นี่โอ้ยสะออนค่ะอีหลีเด้อถ้าให้แบบว่าตั้งใจกินอ่ะ กินบ่ได้แต่ว่าถ้าแบบหลงๆกินหรือแบบว่าถ้ามันแซ่บๆอุรัวไปนำกันก็พอกินได้อยู่จ้ะคลิปนี้ก็โอเคอยู่พี่น้อง น้ำตำมันเข้าไปในอั่น บักเขือเทศมันก็เลยกลบกลบความอีเลียของมันนะอ่ะจ้ะคำใหญ่ๆไปนำกันพี่น้อง อืม มะระขี้นก อีแม่เพิ่นปลูกไว้ ดกดก อืม ใส่ซ้อนตักไปเลยจ้ะ ไปนำกันเด้อ อื้อหือ เมื่อคืนนี้อีหล่านอนตี ตีสามกว่าๆจ้ะ เฮ็ดอันงานเสร็จกะ หิวข้าว เลยอั่นมาเฮ็ดก้อยข้าวปุ้นกิน ห่อหนึ่งพี่น้อง สองร้อยกรัม <laughs> สินอนกะกะไลอยู่เพราะมันใหญ่ ซิกอัพพี่น้องลุกขึ้นมาซิกอัพ จังคอยกะนอนต่อ อืมมันไง ผักขา แซ่บตัวจ้ะพี่น้อง เหม็น แต่ว่าแซ่บ อืม โอ้ สวย รสชาติกะ หัวไชเท้านี่แหละ ขึ้นขึ้น กรอบขึ้น แต่ว่า กินง่ายกว่าหัวไชเท้าอยู่จ้ะ หัวไชเท้าบ้านเฮานี่โอ้ย หึ่นคัก หอยนางรมอ่ะใส่ไปประมาณ สามร้อยกรัมจ้ะ หอยแครงนี่ครึ่งกิโล กินแซ่บกินนัวแบบนี้พี่น้อง มันไม่ยากหรอกจ้ะ ตำในรสชาติที่เจ้าของมัก จัดไปโลด แซ่บ พี่น้องผู้ใดนี่ซื้อไปแล้ว ลองเปิดใจไปแล้วกลับมาซื้อซ้ำนะพี่น้อง เปิดซื้อเอาไปขายอีกตั้งหากได้พี่น้องเด้อเป็นตัวแทนเนี่ยน้ำปลาร้าเทพธิดาตำมันขึ้นเครื่องตำง่ายได้พี่น้องเด้อตำบ่เป็นกะตำแซ่บบอกเลยราคา หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นแพ็คคู่นี้นะ รีวิวจากคุณแม่คุณยายคุณป้าน้องๆพี่ๆเต็มเลยจ้ะอืมสีสีอิ่มอิ่มหอยแครงมันตัวหน่อยจ้ะอืมอืมหรือว่าเธอหมดแล้ว หอยแมงภู่อืมเอาใส่ไปน้ำกันเลย คำใหญ่ตาสวดโลดไปอื้อหือนัวอืมเว้าเรื่องอันบักเขือเทศอีกรอบ พี่อันเจนนี่โจโชแซ่บเด้อ กินบักเขือเทศเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บอีหล่าเมืองพี่เจนูอ่านเจนนี่โจโชแซ่บมาตั้งแต่เจ้าของท่านได้เฮ็ดคลิปเด้ กินแซ่บเว้านัวหัวม่วนคักพี่เลาอะ แฮ่งอันพี่เพิ่นกินจุนะ โอ้ย จังซี่เลยพี่น้อง น้ำลายแตกนำ อืม อืม เกลี้ยง เครื่องมันบ่กินเด้อจ้ะเด้อ โอ้ ลมหวกเลย อืม เดี๋ยวว่าจะเป็นหอยนางรม แซ่บแซ่บพี่น้องจ้า อีหล่าแนะนำเด้อ อาหารเมนอันทะเลนะพี่น้องจ้า อาหารทะเล กุ้ง ปู หมึก หอย เข้ากันกับน้ำปลาร้าได้ดีมากๆเลยจ้ะ เอามาตำ เอามายำนะพี่น้อง แซ่บแซ่บแนะนำเด้อ ถ้าผู้ใดท่านไม่เคยจ้ะ ลองกินอ่า น้ำปลาร้ากับอ่าซีฟู้ดพวกทะเลนะพี่น้อง เอามามิกซ์ใส่กันแซ่บ ขึ้นเครื่องพร้อม หอมนัวค่ะขนาดสำหรับคลิปนี้นะพี่น้อง อีหล่าพากินไปแล้ว สวัสดีจ้า